อ๋อที่อยู่ตรงเนี้ยศาลพระภูมิแล้วเลี้ยวไปทางไหนอีกพี่
ตรงมาอีก ได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวนี่อยู่นี่
ค่ะ พี่หนูถามน้องมันละมันบอกว่า มันซื้อมาจากเพื่อนที่ฟาร์มอุทัยอ่ะ
ไทย ไทยไง
อุทัย
ใครอยู่อุทัยอ่ะไม่รู้จัก
ฟาร์มอุทัยอ่ะก็จะโยนให้พี่ไปถ่ายรูปดูเองทีนี้
อุทัย
จ้ะ
คนชื่ออุทัยหรืออะไร
ไม่ เออไม่ฟาร์มอุทัยจังหวัดอุทัย
อ๋อจังหวัดอุทัย
ใช่ ก็จะถ่ายรูปให้พี่ดูเดี๋ยวหนูมีไลน์พี่กำนันหนูให้ส่งมาให้พี่
ครับ
พี่ โอ้ยมันตัวมันใหญ่อะเนาะ
ทำไมมันเยอะยังอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเขาสั่งอ่ะเขาบอกว่าอยู่กับลุงสองคนอ่ะเดี๋ยวก่อนยังไม่หมด
โอ้ ผมกินไม่หมดหรอกเนี่ย
พี่เอายัดตู้เย็นไว้นะที่มันกินไม่หมดอ่ะ
อ๋อครับ
ร้านนี้น้ำ ของแก้ว
เอาน้ำมาผมกินครับ อันเนี้ยมันเยอะไปนะ
พี่อันนั้นพี่เอาแช่ตู้ไว้
อ่า
แล้วก็อันเนี้ย
ครับ
นี่ แล้วก็อันเนี้ยเผื่อคนด้วยหมาด้วยเขาบอก
อ๋อเผื่อคนด้วยหมาด้วยอะ หมา
โอ้ยแต่มันสวยเนาะพี่เนาะ
นอนมองหน้าอยู่เนี่ย ครับมันน่ารัก
เออ
เพิ่งเอาข้าวให้น้ากินไปเมื่อกี้เนี่ย
ถ้ามันนอนแบบสงบเสงี่ยมมากเลยอะ
ครับมัน
เดี๋ยวหนูถ่ายรูปไว้นะมาให้ดูมันชื่อไอโซ่อะ
ครับ
โหกี่ตัวเนี่ยพี่
ข้างนอกเนี่ยห้าตัวอยู่ที่ไต
อ๋อ
อัธน้ำมากินครับ
กินน้ำก่อนไปก่อนนะพี่
ครับขับรถดีๆครับ
ขอบคุณค่ะ จ้า พี่เขาแกเขาชอบคุยเนาะ
ฮะ
แกเขาก็ชอบคุยนะพี่เขาอะ
ครับ
ชอบคุย ไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขับรถดีครับ ขอบคุณมากๆครับ ใครสั่งมาให้เนี่ย โอ้โหเต็มเลยเนี่ย ดูที่เนี่ย ไปกองเลยเนี่ย น้าหลง อาบน้ำยัง อาบแล้วใช่ไหมแก้ผ้าเลยตรงเนี้ยแหละ เออถอดเลย เดี๋ยวเอานี่ให้น้าหลงกินก่อน เยอะ เยอะเกินอันเนี้ย เดี๋ยวลูกชิ้นให้หมาแล้วกัน ทำไร ถอดเสื้อผ้าออกทั้งหมด ถอดเลย เออ ถอดให้หมด ไม่เหลือ เออถอดเลยไม่ต้องอาย มีกันอยู่สองคนเนี่ย ถอดออก ถอดออก เปลี่ยนใส่อันนี้ เสื้อมา มา อันนี้ใส่ อ้าว อ้าว นี่นะเสื้อ ต้องมองไปข้างใน โอ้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  ดีนะรถมาส่งของเมื่อกี้เนี่ย น้ำไม่แห้ง เฮ้ย ต้มไก่ไว้เมื่อกี้ดีนะน้ำไม่แห้งอ่ะ ไว้งี้นะ โอ้ย ของมันเยอะแยะเลย หลบอ่ะ เดี๋ยว เอาถืออยู่นี่หว่า ไม่ขอถ่ายรูปพ่อเลยถ่ายรูปแต่หมาอ่ะ ตายแล้ว ถ่ายรูปแต่หมา นั่นน่ะสิแม่ไม่ทักพ่อทักหมา เดี๋ยวรอให้เย็นก่อน เอานี่นั่งกินนี่เนี่ย เอาแกะกินเอาเนี่ย น้ำนี่เอา กินเปล่า เออ ไม่เอาต้องหอกเนี่ยนั่งกินดีๆนั่งกินดีๆเลยนะ แจ้นแม่ซื้อลูกชิ้นมาฝากเนี่ยแม่บอกให้แบ่งทั้งคนทั้งหมาเนี่ย ร้อนอยู่เลยแม่ อ้าว เอา เอา ดูนั่งกินเลย เอา ถ้าน้ำเนี่ยกินได้ทั้งวันครับ อุ้ยอุ้ยลมพัดปิว ลมแรง ขอบคุณแม่มากครับที่เอ็นดู ไจแอนท์มัน เอ็นดูทั้งผมทั้งไจแอนท์แล้วก็ทั้งน้าเลย ไม่รู้จะพูดยังไงเลย ต้องเป่าก่อนนะแม่ เอา เอา ร้อนร้อนร้อน อืม อืม แม่รู้ได้ไงเนี่ยผมชอบอันเนี้ย <laughs> ฮะ แม่รู้ได้ไงครับผมชอบชาเย็นเนี่ย ผมชอบชาเย็นนะแม่แต่ผมไม่ชอบเย็นชา อ้าว สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อนเร็ว เอามือก่อนเร็ว เอามือก่อน เร็ว เอามือก่อน เร็วจี้สวัสดีครับ เอามือก่อน เร็ว ตะข่ายตามทีอ่ะเล่นกับมันไม่ได้ งับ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  หยอดละหนึ่งดอกไปอีก <laughs> มันกินมากไม่ดีนะไอ้พวกเนี้ย มันมี ไอ้นี่ เครื่องปรุงของคนอ่ะหมามันกินมากไม่ดีเดี๋ยวมันจะเป็นโรคไตบอกไว้ก่อนนะ วันนี้รายงานไม่เสร็จแล้วมั้งวันเนี้ย แด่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  ตลอดอะไร ฮะ อ้าว หยอดตลอดอีก มันเรื่องจริงเปล่าผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบกินชาเย็นแต่ผมไม่ชอบเย็นชา พ่อมีแม่เจอพ่อด้วยล่ะ เยอะ หมาทานปรุงไม่ดีใช่ครับเนี่ยอาหารของคนเนี่ยไม่ควรให้หมา <laughs> ผมบอกไว้เลย โรคไตถามหานะครับรักษายากด้วยครับ เนี่ย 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 อ้าว ผมไม่ได้โกหกนะ ถ้าไม่เชื่อก็ให้กินเยอะๆก็ได้ ใช่ครับต้มอกไก่ยังใส่เครื่องปรุงไม่ได้เลย <laughs> ไม่ต้องไปใส่มันครับเกลือ หมามันกินมันไม่ต้องการรสชาติครับ มันไม่ต้องการรสชาติของคน เปล่าเสื้อทำงานแม่ เสื้อใส่วันนี้ถอดอยู่นู่นครับ ดูน้ำลายเลย ดูน้ำลาย <laughs> ใช่โอ้โหน้ำอะไรไหมไม่ คอย ไม่ กิน <laughs> เริ่มมีอาการทึดทัดแล้ว ผมรู้แอนกินฮอทดอกไม่เป็นหรอก ใช่ไหมแม่ปู ผมรู้แต่แอนกินไม่เป็นหรอกเนี่ย น้ำเย็นนะครับ แช่ไก่ไว้อยู่ แช่ไก่บดไว้อยู่ในอ่างมันอะ เย็นเจี๊ยบ ยังร้อนอยู่เลยอ่ะ เห็นเปล่า อ่ะ <laughs> กินหมดเปล่า อะ กินให้หมดแล้วทิ้งขยะโน่นไม่ต้องเดินมา กินเยอะๆ กินเยอะๆไม่ต้องเดินมา อยู่นั่นแหละ กินให้หมดก่อนแล้วค่อยมา กินให้หมดก่อน ขอบคุณแทนน้าหลงมากๆนะครับ ขอบคุณแทนน้าหลงมากๆครับแม่ อ้าว ดึกๆมาแม่เอาดึกๆมาดิ เดี๋ยวดึกๆมา เอามาทำไม ทิ้งนู่น ถังขยะ สีดำ ใส่ถังสีดำนะ ไป ยังกินไม่ได้ครับยังไม่ให้กินอาหารบัฟครับอาหารบัฟคือมันเป็นอาหารสดไง ตอนนี้ต้มให้มันกินอยู่ครับต้องต้มให้มันกินมันลดคาว เลือด ถ้ามันกินสดได้งั้นนะ เอาอกไก่อบ ขอเป็นอกไก่สดได้ไหมแม่ แม่สั่งเลยนะแมคโครเนี่ย <laughs> ไอตูนมา น้าหลงก็ช้อนแกงเหรอวะ <laughs> ใช่ลุงเขาไม่ค่อยได้ยิน ได้ยินก็ติดมึน กินหน้าน้ำอ่ะ แบ่งกันคนละแก้ว <laughs> ขอบคุณแม่มากๆนะครับ เอ็นดูนะหลง อันนี้เขาให้มานะ <laughs> ไอ้พัดลมตัวเนี้ย อ้าว กิน ไม่กินอ่ะ อ้าว เล่นซะแล้วเล่นซะแล้ว <laughs> เว้ย มันกินฮอทดอกไปอันหนึ่งมันไม่กินนะไอ้ลูกชิ้นเนี่ย มันร้อนนะ ร้อนจริงแม่ มาแล้วร้อนเลย ว่า ฮะอ่ะ อ่ะ ดูนั่ง หน้าตบจริงๆเลยไอ้เนี่ย ครับยังไม่กินข้าวเลยเนี่ยได้ลูกชิ้นแม่เนี่ยแหละ หิวก็กินเลย กินอะไร กินอะไรก็หยิบกินเอา ครับวันนี้ ผมเนี่ยจะรีบทำให้มันเสร็จเนี่ยเดี๋ยวผมตอนเย็นผมจะไป ริมน้ำพานไปเล่นน้ำเลย เพราะว่า ปกติตื่นมาตี 4จะมาเอาไปซ้อม เดินยางไง แต่วันนี้ขี้เกียจยังไงไม่รู้พามเดินเฉยๆพอ อยากกินไม่มีใครสั่งให้เลยเหรออ๋ออาจารย์ตูนมีตังอาจารย์ตูนกินเหล้าหมดอะ ยังไม่ร้อนเท่าไหร่ครับวันนี้เดี๋ยวร้อนอีกหน่อย สายๆอีกหน่อยเดี๋ยวมันเข้าห้อง ครับเดี๋ยวมันไปเล่นน้ำแล้วก็เอามันไปลากยางด้วย เพราะว่าผมไปเอายางมาเส้น <laughs> ผมไปเอามาแล้วเนี่ยอยู่หน้าบ้านเห็นไหม เอารถเพื่อนไปเปลี่ยนยางให้มัน เลยขอเข้ามาเส้นนึง ถูกใจเนี่ยมากเลยน้ำ พาลูกพบปะผู้คนนะ เมื่อวานพาไปแล้วไงเมื่อวานมันหยุด คือซ้อม2 วันพัก1 วัน นี่เล่นน้ำหูผึ่งเลยอ่ะ ไปเปล่า เดี๋ยวให้มันกินอาหารก่อน ค่อยเอามันเข้าห้องแอร์ ผมเอามาข้าวต้มไก่อะ ดีนะน้ำไม่แห้ง เขามาส่งของพอดีเมื่อกี้เนี่ยเลยเดินไปดู ใช่อาจารย์ตูนต้องกินน้ำหมักครับ หลุดเฟรมา เดี๋ยวผมจะวางแล้วครับ เดี๋ยวผมวางก่อนนะผมทำงานต่อก่อนเดี๋ยวงานไม่เสร็จ <laughs> รับงานเข้ามาแล้วต้องทำให้เสร็จครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับเดี๋ยวผมไลฟ์สดให้ดูเรื่อยๆแล้วกันผมว่างก็